เา่น,นี่กะได้มาดินปลาเนาะตัวนี้กะได้มากะเพื่อนเนี่เคยเห็นมาแถวนี้นะเบื้อและยิงทายทางหน้าให้เบิ้งอยู่บนแลกกันเนาะมาเบิ้งควายนําอายเพื่อนนี่ปลาปลานี้งามธรรมศาตรจับมาเป็นถูมันเนาะตัวนี้ก็ได้เอามาแล้วแหละสีมาทายให้เบิ่งตำลังเนาะมานี้กัน ปลาท่านี้ไม่เปื่อยลายไม่เปื่อยลายท่านี่นะ กินนี้ก็บจบแทานี้เนาะพี่น้องทุกคนครับกดไลค์กดติดตามเด้ยวยครับไปกดไลค์กดติดตามเนย